สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่า วิธีการ นะครับ เกี่ยวกับการฟื้น ต้นทุเรียนนะครับ ที่มันเจอสภาพอากาศ หนาว เอาง่ายคือใบร่วงทั้งแปลงเลยนะครับร่วงใบไม่สวยเลยนะครับ เหลือแต่กิ่ง เหลือแต่อะไรนะครับ ซึ่งใบน้อยมากนะครับ ซึ่งใบน้อยมาก เดี๋ยวผมจะมาเล่า ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ที่สวนท่านได้เลยนะครับ คือ เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมจะเล่าในวิดีโอนี้มันเป็น เหตุการณ์จริงนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่สวนผมเลยนะครับ ซึ่งผมนำมาเผยแพร่ แล้วก็ นำวิธีการที่ผมฟื้นต้นของเขา นะครับ ให้มันกลับมาสวยนะครับ ก็อย่างที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามผมในช่อง YouTube เนี่ยจำภาพจำที่ว่าสวนทุเรียนลุงเลิศทุเรียนใบใหญ่นะครับ ทุเรียนใบใหญ่ใบเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะว่าผมทำอะไรกับเขาทำไมทุเรียนมันถึง ใบสวยแบบนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ผมคิดว่ามันมีจุดเปลี่ยนอยู่ เดี๋ยววิดีโอเนี้ยผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าจุดเปลี่ยนที่ผมบูรณะสวนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นภาพให้ดูว่าแต่ก่อนทุเรียนผมมันเป็นแบบไหนนะครับ ผมขอเล่าย้อนหลังหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ อาจจะยาวหน่อยสาระอาจจะไม่ได้เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ อาจจะเป็นการเล่า เป็นระยะทางมานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ ขอเริ่มต้นที่ ทุเรียนผมเนี่ยเข้าปีที่2นะครับ เข้าปีที่2ซึ่งปีนั้นถ้าเกิดย้อนกลับไปก็ประมาณ4ปีย้อนหลังนะครับ ประมาณ4ปีย้อนหลังนะครับ มันสภาพอากาศหนาวแบบนี้เลยทำให้ทุเรียนใบร่วงทั้งแปลงนะครับ ใบร่วงทั้งแปลงเสร็จแล้วฟื้นต้นยากมากนะครับ ฟื้นต้นยากมากใบ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมียังไง ฉีดทางใบยังไง ทุเรียนก็ไม่กลับมาสวยสักทีนะครับ ก็ไม่สวยก็อยู่อย่างนั้นใบออกมาก็เล็กๆ ไม่มีการขยาย นะครับ กิ่งก็ไม่ขยายเหมือนจะไม่โตนะครับ เหมือนจะไม่โต พอ ผมมีการจัดการเกี่ยวกับ การ ทำดินใหม่นะทำดินใหม่ก็คือการพรวนดินนะครับการพรวนดิน คือผมพรวนทั้งแปลงเลย ไอ้เรื่องการพรวนดินเนี่ย พรวนเป็นก็เป็นประโยชน์ พรวนไม่เป็นก็เป็นผลเสียนะครับ คือผมมั่นใจว่า เหตุผลที่ทุเรียนผมฟื้นจากอาการที่มันโทรมหนักๆเนี่ย หนึ่งก็คือการทำดินใหม่ แล้วก็เรื่องของการจัดการระบบน้ำนะครับ บวกกับการดูแลเป็นรอบเรื่องการใส่ปุ๋ยเรื่องการฉีดทางใบ เรื่องการดูแลเก็บแมลงนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นระยะทางยาวๆมาเลยนะครับ ท่านผู้ชมฟังไปเรื่อยๆนะครับ ผมฟังไปเรื่อยๆพยายามจับใจความสำคัญนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้ไม่ได้มีสคริปต์นะครับ ไม่ได้มีสคริปต์ว่าผมจะเล่า 1 2 3 4 อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมจะเล่า มายาวๆตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตัวนี้เลยนะครับ ผมก็เลยทำการพรวนดินใหม่เลยพรวนดินใหม่ทั้งแปลงเลยนะครับ โดยการใช้รถไถนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ย ปลูกเสมอพื้นดินมันไม่ได้ปลูกยกโคกไม่ได้ยกร่องอะไรนะครับ ถ้าเกิดสวนไหนที่ปลูกยกโคกยกร่องแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาจัดการเรื่องของการทำดินแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาไปพรวนดินไปอะไรมากมายนะครับ หรืออาจจะพรวนดินเล็กๆน้อยๆได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยปลูกเสมอพื้นดินนะครับ ผมก็เลยเอารถไถเนี่ยเข้าไปไถทำดินใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยไถดินเนี่ยเปิดดินออกจากโคนทุเรียนห่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งทุเรียน 2 ปีเนี่ยเมตรหนึ่งถือว่าใกล้มากที่เราไปจัดการเกี่ยวกับ ดินของเขาบริเวณโคกเนี่ยนะครับ บริเวณใกล้โคนต้นเนี่ย1 เมตรถือว่าใกล้มากเสี่ยงมากนะครับ เสี่ยงมาก ซึ่งผมก็ตัดสินใจที่จะลองทำดูนะครับ ที่จะลองทำดูว่าเราพรวนดินไถเอารถไถไถเข้าไปใกล้ขนาด ห่างจากโคนต้นเมตรหนึ่งเนี่ยโดยรอบทิศทางทั้ง4ที่เลยนะครับ รอบต้นเลยเนี่ย มันจะส่งผลเสียยังไงต่อต้น ตอนนั้นผมก็กล้าได้กล้าเสียหน่อยนะครับกล้าได้กล้าเสียหน่อย ก็ไถกับลุงเลิศนะฮะกับคุณพ่อนี่แล้วก็คุยกัน เพราะผมเป็นคนขับรถไถเนาะ ผมก็ไถไถไถเข้าไปใกล้ลุงเลิศเนี่ยก็บอกใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวระบบรากมันเสียหายนะครับลุงเลิศบอกงี้ผมก็เลย คุยกับลุงเลิศไป พ่อ เราต้องทำระบบรากใหม่นะเราต้องทำระบบรากใหม่เพราะว่าตอนนี้ทุเรียนเราเนี่ย ยอดมันไม่เดิน นะครับยอดมันไม่เดินมันโทรมเรื่องของหนาวเรื่องอะไรระบบโครงสร้างของต้นเนี่ยมันเสียไปหมดแล้ว ยอดก็เริ่มเป็นก้านธูปนะครับ ก็ เราต้องทำระบบรากใหม่อ่ะผมคิดในใจตอนนั้นเราต้องทำใหม่ยังไงต้องดึงรากใหม่ออกมาให้ได้ นะครับโดยวิธีการดึงรากใหม่ของผมเนี่ย ผมเชื่อเสมอว่าการพรวนดินการเติมอากาศให้ดิน นั่นคือการดึงระบบรากที่ดีที่สุด นะครับไม่ใช่เราสรรหาอะไรไปฉีดที่ใบ ไม่ใช่ว่าเราสรรหาอะไรไปฉีดลงดินนะครับผมเชื่อว่าการทำดินใหม่ การเติมจุลินทรีย์ในดินนะครับการเติมปุ๋ยคอก นั่นคือเป็นการดึงระบบรากที่ดีที่สุด ผมก็เลย ในเมื่อผมเชื่ออย่างนั้น ผมก็เลยตัดสินใจไถเลยนะครับเอารถไถขับเองนะครับขับเองไถเองเอาให้ใกล้โคนที่สุดล้อหน้ารถไถผมเนี่ยเกือบเหยียบโคนต้นนะครับ เกือบเหยียบโคนต้นเลย ไถไถไถเสร็จแล้วเปิดดินออกด้านข้าง แล้วก็ตากดินไว้2 วันนะครับตากดินไว้2 วัน ก็พอถึง2 วันก็มาไถกลบเข้าเหมือนเดิมนะครับไถกลบเข้าเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็เอาจอบมาแต่งเป็นโคนนะครับมาแต่งเป็นโคนให้มันกลมเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับที่อยู่ในวิดีโอนะครับ พอทำเสร็จแล้ว จัดการวางระบบน้ำใหม่นะครับวางระบบน้ำใหม่ แล้วก็หาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ ขี้วัว ขี้ไก่ ขี้ไก่แกลบ ขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยผมได้อะไรมา คือตอนนั้นผมไม่ได้ใส่เคมีเลยนะครับ ตอนนั้นไม่ได้ใส่เคมีเลยตอนที่ผมฟื้นระบบรากใหม่ตอนนั้นนะที่จะดึงยอดดึงใบใหม่นะ เอาอินทรีย์มาใส่ ขี้วัว ขี้ไก่แกลบ แกบดิบ แกบอะไรผมเอามาใส่นะครับ กับคุณพ่อเนี่ย กับลุงเลิศนะครับ ช่วยกันใส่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 จนหมดแปลงเลยนะครับ ใส่จนหมดแปลงเสร็จแล้วก็ให้น้ำทุกวันเลย ดันน้ำทุกวัน ดันน้ำทุกวัน พอดินเริ่มอยู่ตัวเริ่มมีหญ้าขึ้นตามที่ตรงที่เราพรวนดินนะครับ ตรงที่เราพรวนดิน พอเริ่มมีหญ้ามีอะไรขึ้นมา ทุเรียนมีการเปลี่ยนแปลงครับ ทุเรียนมีการเปลี่ยนแปลง ใบยอด โอ้โห แตกยอดอลังการสวยงามมากนะ แตกยอดอลังการสวยงามมาก ใบนี่ โอ้ย สวยเลยนะครับ สวยแบบยอดมาเต็มทุกยอดเลยนะครับ แล้วก็เสมอกันยิบทั้งแปลงเลยนะครับ สวยมากนะครับ แตกยอดสวยมาก ก็ดีใจแล้วนะครับ ผมเชื่อเสมอว่าที่ยอดมันแตกสวยอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ผมเอารถไถเนี่ยไปไถตัดระบบรากของเขานะครับ เป็นการพรวนดิน เสร็จแล้วเนี่ยมันแตกรากใหม่ออกมานะครับ มันแตกรากใหม่ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยรากที่มันเป็นรากฝอยแขนงที่มันแตกออกมาใหม่เนี่ย มันอยู่ในวงน้ำนึกออกไหมครับ มันอยู่ในวงน้ำที่หัวสปริงเกอร์เหวี่ยงได้นะครับเหวี่ยงได้ เพราะว่าถ้าเกิดสปริงเกอร์มันเหวี่ยงออกไปไม่ได้รากมันก็ไม่แตกนึกออกไหมครับ น้ำมันถึงไหนอะระบบรากมันก็จะกระจายอยู่กันแถวๆนั้นนะครับ อยู่แถวๆนั้น พอมันสร้างรากใหม่ขึ้นมาตรงที่มีน้ำพอดี โอประจวบเหมาะทุกอย่างเลย ได้รากใหม่ที่มีความแข็งแรงนะครับ ที่มีความสมบูรณ์ที่มีกำลังในการหาน้ำหาอาหารดูดน้ำดูดอาหารขึ้นไปนะครับ ประจวบเหมาะกับทำระบบน้ำใหม่เพิ่มการให้น้ำเข้าไป แล้วก็มีอินทรีย์ มีขี้ไก่ขี้วัวขี้แกบนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วทุเรียนโอ้โหสวยงามมากนะครับ ใบออกมานี่มันแตกต่างนะครับ มันมีความแตกต่าง โดยใบเนี่ยพอกลางปุ๊บแก่ปุ๊บนะครับ มีลักษณะใบที่อาจจะยังไม่ใหญ่มากแต่สวยนะครับ ยังไม่ใหญ่มากแต่สวยนะครับ ใบชุดแรกนะครับ ที่ออกมาใหม่นะที่ออกมาใหม่หลังจากที่ใบร่วงนะ สวย พอใบชุดถัดไปใบเริ่มมีความสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าใบแรกเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันสวยมันเยอะมันสมบูรณ์ มันก็มีกำลังในการเลี้ยงใบชุดถัดไปนะครับ โดยที่ยังไม่ได้แตะปุ๋ยเคมี ผมยังไม่ได้พูดถึงปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยทางใบเลยนะครับ ยังไม่ได้พูดเลยนะครับ แค่ทำดินใหม่ทำดินใหม่ ปรุงดินใหม่ เติมจุลินทรีย์ในดินนะครับ เหมือนเราหวนกลับไปใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ ดั้งเดิม เพราะว่าล้วนแล้วเนี่ยรากพืชที่มันจะกินอาหาร ดูดปุ๋ยดูดอะไรได้ล้วนแล้วมันจะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่าง จุลินทรีย์นะครับ สิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในดินนะครับ อย่างเงี้ยมันจะปลดปล่อยธาตุอาหารที่ดินตรึงไว้ที่ถูกดินตรึงไว้ออกมาให้พืชได้กิน ถ้าเกิดดินเราเสียไม่มีจุลินทรีย์เหล่าเนี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์ ปุ๋ยอยู่ในดินก็อยู่อย่างนั้นนะครับ อยู่อย่างนั้นพืชไม่สามารถนำไปใช้งานได้เนี่ยครับ ประโยชน์ของการพรวนดิน การเติมจุลินทรีย์ในดิน การเติมอากาศในดินนะครับ มันทำให้ทุเรียนเราสวยได้นะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องปุ๋ยเคมีเลย ทั้งที่ปุ๋ยดินเดิมเราเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งสวนไหนที่ทำสวนยางมาลงปุ๋ยสูตร 15 มาตลอด 20-30 ปี นะครับ สูตร 15 ตลอด 20-30 ปีแล้วเรากรีดเอาแต่น้ำนะครับ ปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในดินเยอะพอสมควรนะครับ อยู่ที่เราเนี่ยจะดึงออกมาใช้ได้ไหมนะครับ ดึงที่เราเอามาใช้ได้ไหม วิธีการดึงปุ๋ยที่ตกค้างในดินก็คือการเติมปุ๋ยอินทรีย์ การเติมจุลินทรีย์ การเติมกลุ่ม จุลินทรีย์ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างเช่น EM พอดออย่างเงี้ยนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกวิดีโอให้อีกทีนึงเนาะ นะครับ คลิปนี้ผมถือว่าเป็นคลิปที่ผมจะเปิดประเด็นในปีนี้เลยนะครับ เปิดประเด็นในปีนี้ซึ่ง ผมจะพาทำแล้วกันนะครับ พาทำพาเริ่มมี ผมอยากให้สวนท่านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่สวนผมเนี่ยเปลี่ยนนะครับ พอมันเปลี่ยนมาแล้วทุกอย่าง จะง่ายหมดเลยนะครับ ติดกระดุมเม็ดแรกแล้วติดผ่านนะเม็ดถัดไปจะง่ายหมดเลย อย่างที่ผมทำมาเนี่ย หลังจากที่แก้ไขปีนั้นมามันก็ทำง่ายมาโดยตลอดทุเรียนผมก็จะสวยสมบูรณ์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะใบออกมาชุดไหนก็สวยนะครับ เพราะว่าใบเขาเนี่ยแข็งแรงทุกรอบ นะครับ แข็งแรงทุกชุดใบที่ออกมาก็มีกำลังในการเลี้ยงใบรุ่นน้องนะครับ มาปีนี้ก็ถามว่าโทรมไหมปีนี้โทรมเพราะว่าอากาศมันเหมือนกับปีนั้นเลยอีกเหมือนที่ 4-5 ปีย้อนหลังที่ผมแก้ไขนี่แหละ แต่ตอนนี้ทุเรียนโตมันทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันเอาผลผลิตมันจะไปพรวนดินยุ่งอะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้แต่ทุเรียนเล็กทำได้ นะครับ ทุเรียนเล็กทำได้ ผมก็จะจัดการในแปลงทุเรียนเล็กผมอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะโยกย้ายเนาะโยกย้ายจากแปลงใหญ่เนี่ยแปลงใหญ่ผมก็จะคุยในเรื่องของการทำผลผลิตทำอะไรไปเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็ยังไม่เก่งตรงนั้นนะครับ ผมจะโยกย้ายเนี่ยไปอีกแปลงหนึ่งของผมนะครับ ซึ่งแปลงนั้นทุเรียนเข้า2ปีนะครับ เข้า2ปีผมจะพาทำแปลงนั้น เริ่มต้นตั้งแต่แปลงนั้นแล้วจะ ทำให้ดูนะครับ แล้วก็พาทำด้วย ใครที่ชอบทุเรียนสายใบใหญ่ๆเนาะผมเนี่ย พาทำใบได้นะครับ พาทำใบพาทำให้ทุเรียนเล็กเนี่ยโตมาจนให้ผลผลิตได้ ส่วนเรื่องการเอาผลผลิต เทคนิคใครเทคนิคเรานะครับ ตรงนั้น เรา <laughs> ตัดขาดกันนะครับผมก็อาจจะช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งการทำผลผลิตผมก็ยังไม่เก่งเนาะผมบอกเลยผมยังไม่เก่งแต่เรื่องของการดูแลทุเรียนเล็ก หลังจากปลูกไปจนถึงให้ผลผลิตเนี่ยผมพอช่วยได้นะครับผมพอช่วยได้ ผมบอกเลยผมพอช่วยได้นะครับ พอมีความรู้อยู่ใน ที่สามารถ ดูแลมันให้มันสมบูรณ์ได้แล้วกันนะครับผมมาไม่ถือว่าเก่งมากนะครับ แต่ก็พอช่วยได้นะครับ เรื่องของทุเรียนเล็กเนาะหลังปลูกใหม่มาจนถึงให้ผลผลิต แล้วก็หลังจาก เริ่มการเอาฤดูการผลผลิตเนี่ยก็ตัวใครตัวเรานะครับผมเทคนิคใครเทคนิคเราอาจารย์ใครอาจารย์เราไปตอนนั้นนะครับ หรือจะตามผมก็ได้นะครับ จะตามผมก็ได้ผมก็จะลงอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม พอจะจับประเด็นสำคัญออกใช่ไหมครับเรื่องของการฟื้นต้นเนาะก็คือการทำดินใหม่ การเรียกระบบรากใหม่ โดยการเรียกระบบรากที่ผมใช้เนี่ยก็คือการพรวนดิน นะครับ การพรวนดินเมื่อก่อนเนี่ยมีคนแอนตี้สวนลุงเลิศเยอะมากนะครับ เรื่องของการพรวนดินเนาะ ผมจำได้เลยประมาณน่าจะประมาณนัก 3-4 ปีย้อนหลังนะครับ เคยมีประเด็นเรื่องของ มีคนต่อว่าให้ทางผมเนี่ยเรื่องของการพรวนดินเนาะ พาแบบว่าทำวิดีโอพรวนดินนี่แหละนะครับ เป็นการใช้จอบพรวนดินรอบๆต้นนะต้นไหนที่มัน ไม่โตต้นไหนที่ยอดมันไม่เดินเนาะผมก็พรวนดินก็โดนต่อว่าว่าไปทำอย่างนี้เดี๋ยวจะพาคนอื่นเนี่ยที่ทำตามเนี่ยพาทุเรียนเขาตายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็แย้งไปว่าการพรวนดินมันก็ต้อง มีวิธีการไม่ใช่เราสักแต่จะพรวนดินอย่างเดียวเนาะเราต้องดูด้วยเราพรวนเข้าไปถึงระบบรากเสร็จแล้วเราก็หยุดขุดเราก็หยุดพรวนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ขยับไปตำแหน่งอื่นพรวนรอบๆตรงไหนมีระบบรากใหญ่ที่เขาเดินออกมาแล้วเราก็อย่าไปยุ่งนะครับ ตรงไหนที่ดินมันเหนียวดินมันแข็งเราก็พรวนได้นะครับ การพรวนดินเป็นการเติมอากาศนะฮะ พรวนดินเสร็จแล้วเราก็เอาพวกปุ๋ยขี้ไก่แกบปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยอะไรใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็จะมี พวกไส้เดือนนะครับ กลุ่มจุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามาอยู่ ดินเราก็จะนุ่มดินก็จะโปร่งนะครับ อย่างที่สวนผมเนี่ยดินดีมากนะครับ เชื่อไหมว่าทุเรียนผมเนี่ยที่ต้นใหญ่นะครับ อายุจะเข้า6ปีเนี่ยตีไป6ปีเลยฝนนี้นะครับ120 130ต้น ปุ๋ย นะครับ50กิโล ไม่หมด ต่อ1ครั้งที่ใส่นะครับ1เดือนใส่1ครั้ง นะไม่หมด ยังเหลืออีกนะครับประมาณ120 130ต้นเนี่ยหมดปุ๋ย เคมีนะครับเคมีนะปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนี่แหละนะครับ สูตรเสมอนี่แหละ หมดไปประมาณ40กิโล นะครับ ซึ่งใช้ไม่เยอะแต่ผลการตอบสนองดีมากนะครับ ดีมาก เพราะว่า ผมมีการใช้ปุ๋ยคอกเยอะปุ๋ยคอกเนี่ยผมยอมรับว่าผมใช้เยอะจริงนะครับ ปีนี้ว่าจะลงปุ๋ยคอกเนี่ยประมาณสักต้นละ 5-10 กระสอบต่อ1ต้น ก็ไม่ได้ถือว่าจะเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ5-10 กระสอบ ใครที่อายุไล่เลี่ยกันกับผมเนี่ยประมาณ5ปี6ปีเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับใส่ได้ ส่วนปีนี้นะครับ อ่ะเรื่องของจบไปแล้วนะครับ เรื่องของการฟื้นต้นทุเรียนเล็กนะครับ ก็คือการพรวนดิน แล้วก็การวางระบบรากใหม่เท่านั้นเองนะครับ พยายามจับประเด็นสำคัญ หลังจากนี้ก็จะคุยเรื่องของสถานการณ์ที่สวนแล้วนะครับ ที่สวนใหญ่นะครับ ปีนี้ให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปีนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่าปีนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่ที่สวนผม เพราะว่าอากาศมันหนาว ช่วงดอกบานเนี่ยมันหนาวเลขหลักเดียวนะครับ เลขหลักเดียว ซึ่งมันทำให้ผสมเกสรไม่ติด หรือติดก็อาจจะไม่สวยลูกเป็น ลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเป็นตูดเป็ดบ้าง ก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องสนใจฝึกให้เขาเลี้ยงลูกไป เพราะว่าจริง ๆ ทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดเราจะ save จริง ๆ ธรรมชาติจริง ๆ ผมตั้งใจว่าจะที่ 6-7 ปีนะครับ ก็ผมคิดในใจอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ผม เล่าให้ ท่านผู้ชมฟังมาตั้งนานแล้วว่า ปีที่4เราซ้อมเปิดตาดอกเนาะ ซ้อมเปิดตาดอกนะครับ ดอกมารูดดอกทิ้ง ปีที่5ซ้อมติดลูกนะครับ ลูกมาเท่าไหร่เอาแค่นั้นนะครับ ปีที่5ซึ่งนี่แหละ นะครับ ปีนี้แหละนะ ดอกมาเท่าไหร่ ติดเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างก็ไม่เป็นไร สวยบ้างไม่สวยบ้างก็ไม่เป็นไรผมจะไม่เด็ดลูกทิ้งนะครับ มันจะมีพูเดียวก็ไม่เป็นไรคือผมต้องการฝึกให้เขาเลี้ยงลูกนะครับ ฝึกให้เขาเลี้ยงลูกต้นไหนติดเยอะก็ลูดออกนะครับ ให้มันเหลือสักต้นละ 2-3 ลูกถึง 5 ลูกหรือ 10 ลูกนะครับ แล้วแต่ขนาดต้นต้นไหนใหญ่ก็ 10 ลูกนะครับ ปีหน้าจะเริ่มเข้าปีที่ 6 นะครับ ปีที่ 6 ย่างปีที่ 7 จะเริ่มมีการ จัดการแบบ เต็มระบบมากขึ้นนะครับ เต็มระบบมากขึ้น มีการ บล็อกโครงสร้างใบ มีการ สะสมอาหารที่มากขึ้นนะครับ มีการสะสมอาหารที่มากขึ้น มีการเปิดตาดอกนะ ประมาณนี้นะครับ มีการคุมใบด้วยนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาไม่ได้มีกระบวนการคุมใบครับ ผมจะปล่อยใบไหล ใบไหล ใบไหล ใบใหญ่ ๆ ไปเลยนะครับ ซึ่งเวลา เราจะเอาผลผลิตจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีการคุมใบด้วยนะครับ แต่ทุเรียนเล็กเราไม่ต้องคุมนะครับ ทุเรียนเล็กที่ยังไม่ให้ผลผลิตเราไม่ต้องคุม เราต้องการใบใหญ่ เราต้องการใบที่มันหน้ากว้างๆเพื่อที่จะเปิดรับแสงเยอะๆ เพื่อที่จะได้ปรุงอาหารได้เยอะ แล้วก็ไปเลี้ยงต้นได้เยอะๆนะครับ เนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้นะครับ หลายๆคนแอนตี้ว่าเฮ้ยทุเรียนใบใหญ่ไม่ดีหรอกนะครับ ซึ่งมันใหญ่อยู่ แต่มันยังไม่ใช่ช่วงที่เราเอาผลผลิตไง นึกออกไหมครับ คือเรา มันยังไม่ถึงช่วงที่เราจะต้องไปคุมมัน เราก็ปล่อยไปเลยนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ใบเท่าใบขนุน ผมยิ่งชอบนะครับ หนาเท่าขนุนผมยิ่งชอบนี่ทุเรียนเล็กเนี่ยโตไวมากนะครับ ใบใหญ่ๆเนี่ยแดดแรงๆอย่างภาคอีสานเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเนี่ยใบใหญ่ๆนะครับ ใหญ่เท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูสักใบหนึ่ง เนี่ย แต่มันก็ไม่อย่างเงี้ยทุกต้นนะครับ แต่ปีก่อนเป็นแบบนี้นะครับ ปีก่อนมันไม่หนาวแดดไม่แรงนะครับ ใบก็ประมาณนี้ทั้งแปลง แต่ปีนี้ค่อนข้างที่จะ ผมมีการกักน้ำด้วยแหละนะครับ มีการกักน้ำด้วย มันก็เลยส่งผลให้ใบมันเสีย นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำใบกันใหม่นะครับ เรื่องของการทำใบมันทำไม่ยากอยู่แล้วนะครับทำใบทำไม่ยากอยู่แล้ว ใครที่ติดตามผมมานานๆเนี่ย ก็จะรู้ว่าการทำใบทำไม่ยากนะครับ อยู่ที่ความขยันแล้วก็ความเข้าใจด้วยเนาะ การเติมปุ๋ยเป็นรอบ การดูแลรักษาเรื่องของโรคและแมลงนะครับ ตอนนี้ที่สวนผมเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นนะครับ ปวดหัวอยู่เหมือนกันตอนนี้นะครับ ก็คือใบอ่อนเนาะ ผมดึงใบอ่อน ผมดึงใบชุดแรกแล้วนะครับ ดึงใบชุดแรกแล้ว ก็คือดอกลูกมันต้น ผมไม่ได้สนใจจะร่วงก็ร่วง จะอยู่ก็อยู่นะครับ แต่ผมดึงใบทั้งแปลงเลยนะครับ โดยการอัดปุ๋ยตัวหน้าสูง แล้วก็เสริมทางใบนะครับ อัดธาตุรองเสริมจุลธาตุครบ นะครับ ดึงใบตอนนี้ใบก็ออกมาเยอะแล้วนะครับ ใบออกมาเยอะทั้งแปลงเลยนะครับ แตก 100% แล้วตอนนี้แตกใบนะครับ เพื่อที่จะทำใบเนี้ยเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า ปีหน้าผมจะเอาผลผลิตต้นฤดูกาลเนี่ยผมวางแผนไว้แล้วนะครับ วางแผนไว้แล้วว่าใบชุดเนี้ยจะไปทำใบชุดที่หนึ่ง ผมจะทำสี่ชุดใบนะครับ ปีหน้าสี่ชุดใบ แล้วก็ เอาผลผลิต ต้นปี ก่อนหนาวให้ได้นะครับ เอาผลผลิตก่อนหนาวให้ได้ นะครับ ก่อนหนาวเลย ก็เลยเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆตอนนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็เหลือไม่เยอะหรอกใบประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบเก่าแล้ว เขาก็เริ่มจะ ทิ้งตัวสลัดตัวทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวรอดูใบชุดใหม่นะครับ คือผมเชื่อเสมอว่าการทำใบทุเรียนเนี่ยใบใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ผมจะเปลี่ยนความเชื่อก็ต่อเมื่อเจอด้วยตัวเองนะครับ เจอด้วยตัวเองเฮ้ยใบใหญ่มันไม่โอเค มันไม่ work นะ อย่างเงี้ยผมถึงจะเชื่อแล้วก็ผมจะสรรหาวิธีใหม่ไปอีกนะครับ แต่ เขาบอกว่าใบใหญ่เนี่ยออกดอกน้อย ตัวนี้ก็ผมว่าไม่จริงหรอกนะครับ ไม่จริงหรอก มันอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่การดูแลรักษาเราด้วยนะครับ ใบผมใบใหญ่ขนาดเนี้ยตอนที่เปิดตาดอกนะครับ แปลงเนี้ย มันก็มาเต็มต้นนะครับ ถ้าเกิดหนาวไม่มาเนี่ย มันติดเป็นร้อยนะครับ ถ้าเกิดหนาวไม่มาเนี่ยมันติดเป็นร้อยเราก็ได้แต่งเอาอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออากาศมันแต่งให้เนาะร่วงปุกปักปุกปักหางแย้ก็ร่วง บานมาแต่ละทีก็เจอหนาวบานมาอีกทีเจอฝน บานมาอีกทีก็เจอหนาวเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้เราเสียจังหวะไปหลายจังหวะแล้วนะครับ เรื่องของการเอาผลผลิตปีนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะอยู่แล้วแหละปีนี้นะครับ ไม่ได้หวังอะไรเยอะ เพราะว่าทุเรียนเรามันอายุ มันยังเล็กอยู่เนาะมันแค่ 5 ปี 10 ปี เอ้ย 5 ปีกว่าปีเองนะครับ 5 กว่าปีเองนะครับ 5 ปีกว่าๆ ยาวไปถึง 10 ปีเนี่ยเอาเลยนะครับ ถ้าเกิด 10 ปีเนี่ย60-70 ลูกนี้ไม่ว่ากันเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็คุยมา 20 กว่านาทีแล้วนะ อันนี้จริงอยากจะไลฟ์สดให้ฟังด้วยนะวันเนี้ย แต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวทำเป็นวิดีโอให้แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมอยากทราบเรื่องไหนนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำวิดีโอหรือหาไม่เจอนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมจะพยายามทำวิดีโอให้เลยนะครับ ตอนนี้ผมยังติดค้างเรื่องของปุ๋ยทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอยู่เนาะ การหมักปุ๋ย1ตัวแหละ แล้วก็การทำทุเรียนใบใหญ่เนี่ยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยก็คือการพรวนดินเตรียมไว้เลยนะทำตอนนี้ได้เลยนะครับใครที่จะทำนะครับทำตอนนี้ได้เลยก่อนฝนได้เลยนะครับ ฝนมามันก็ระบบรากออกพอดีสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ปลูกทุเรียนการเลือกต้นพันธุ์ นะครับ ปลูกทุเรียนเนี่ยทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวทำให้ใหม่เพราะว่าผมปั้นโคกไว้อีกแปลงหนึ่งอยู่10 ไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงแปลงนั้นให้ดูเนาะแปลงนั้นเดี๋ยวจะลงเรื่องของการเลือกต้นพันธุ์แล้วก็การปั้นโคกทำไปแล้ว แล้วก็การปลูกนะครับ การปลูกให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดไว้อยู่ 2-3 คลิปนะครับ 2-3 วิดีโอเนาะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ แล้วก็ทิ้งกลุ่มไลน์ไว้ให้ด้วยเอาไว้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ส่งรูปส่งอะไรเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ มีสมาชิก คอยช่วยกันอยู่ในกลุ่มอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม